มาถ้าเรากลับไปทำที่บ้านจริงๆคือจะได้ทั้งรายรับและรายจ่ายที่สมบูรณ์แบบคือคำว่าพอเพียงครับพี่ คือจะได้ไปใช้ในชีวิตประจำวัน คือไม่ต้องกระตือรือร้นออกไปหางานทำตามถิ่น
ได้รับผลกระทบจากเหตุการณ์ความไม่สงบในขณะที่ว่าไปปฏิบัติงานนะครับ ก็โดนลอบยิง ก็ส่งผลให้ต้องพิการนะครับ ก็ รู้สึกโชคดีนะครับที่มีโอกาสเข้ามาอยู่ในโครงการของสมเด็จนะครับ ที่ ฟาร์มตัวอย่างลอตันบาตูแห่งนี้นะครับ ก็ รู้สึกว่าเข้ามาอยู่ที่นี่ก็ได้รับสิ่งที่ดีๆหลายๆอย่าง ก็รู้สึก ถือว่าเป็นโชคดีของตัวผมเองและครอบครัว
นอกจากนี้ยังสร้างอาคารผสมปุ๋ย อาคารผลิตเชื้อเห็ด ซึ่งมีเป้าหมายเพื่อการสนับสนุนฟาร์มใกล้เคียง นอกจากนี้ภายในโครงการยังมีกลุ่มเครื่องปั้นดินเผา กลุ่มเลี้ยงแพะ กลุ่มเลี้ยงนกกระจอกเทศอีกด้วย
มุอะลัยกุม เมืองไทยให้สันติสุข
พระคือศรีนครินทร์ปิ่นฟ้า ประดับฉัตรจักราพระทรงศรี พระเสริมสร้างบุญญาบารมี มาล้นพ้นเหลือที่จะรำพัน พระเสด็จไปแล้วไกลลับล่า ปวงประชาวิปโยคโศกสัน ก็จะตั้งแต่น้ำตาจาบัน ส่งพระสู่สวรรค์